คำคมประจำวันนะคะ ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุข อย่าประยุกต์สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน มันจะสุมเผากบาลท่านเป็นควัน ต้องปล่อยมันเป็นของมัน อย่าผันเข้ามานะคะ ตอนมีอย่าเหยียบคน ระวังตอนหล่น คนจะเหยียบเอานะคะ ระวังนะคะ ตอนมีอย่าเหยียบคน ระวังตอนหล่น คนเขาจะเหยียบเอา คำคมประจำวันค่ะ ล้มแล้วอย่าท้อแท้ พ่ายแพ้แล้วขอให้สู้ใหม่ แค่ผิดหวังไม่ได้แปลว่าหยุดหายใจ ไม่เหลือใครก็ขอให้จำไว้ว่ายังเหลือตัวเรา ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจวันนี้นะคะ เช้าตื่นมามีทรัพย์รับเงินล้าน เที่ยงชื่นบาน ปรีเปรมเกษมสันต์ เย็นหัวเราะเริงรื่น ชื่นมื่นพลัน ให้ทุกวันมีสุขทุกข์ไม่มีนะคะ คำคมตัวนี้นะคะ สอนใจตัวเอง สมบัติชีวิตหกกองนะคะ มีกองอะไรบ้าง เราเกิดบนกองดิน หากินบนกองงาน สุขสำราญบนกองเงิน กำลังเดินไปหากองฟอน แล้วขึ้นไปนอนบนกองไฟ สุดท้ายเหลือแต่กองกระดูก หกกองนะคะ เราเกิดบนกองดิน หากินบนกองงาน สุขสำราญบนกองเงิน กำลังเดินไปหากองฟอน แล้วขึ้นไปนอนบนกองไฟ สุดท้ายเหลือแต่กองกระดูกนะคะ คำคมประจำวันวันนี้นะคะ อันพิษร้ายของสัตว์ทุกชนิด ย่อมทำพิษให้ตายเพียงหนึ่งหน แต่พิษร้ายความชั่วติดตามตน ย่อมส่งผลร้ายกาจทุกชาติไประวังนะคะ พิษร้ายชั่วติดตามตนนะคะ ย่อมส่งผลร้ายกาจทุกชาติไป คำคมวันนี้ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ บ่ขาดบ่ลา มาพ้อว่ามุมมือ ชีวิตฉันรู้อยู่อย่างเดียวว่าถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้ โอเคไหมคะ บ่ขาดบ่ลา มาพ้อมุมมือด้วยจ้า คำคมประจำวันนี้นะคะ ใบไม้แห้งไม่นานก็ร่วงหล่น ชีวิตคนไม่นานก็ล่วงลับ เพราะฉะนั้นรีบทำความดีไว้ค่ะ รักนะคะ คำคมประจำวันค่ะ เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ ถ้าใฝ่ดี มารู้จักสี่อย่านะคะ มีอย่าอะไรบ้างนะคะ คำคมด้วยนะคะ อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี สุดยอดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สี่ยอ สี่อย่า ค่ะคำคมชนะใจตนนะคะ ชนะคนอื่นเป็นหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นชนะใจตนคนเดียวหนอ เพียงบังคับระงับจิตสงบพอ ใจไม่ท้อก็พบพระชนะมารในใจตน ความดีชนะใจคน ความอดทนชนะใจตนเองนะคะ